เขาบอกว่าวัคซีน Sinovac เนี่ยแหละที่เราฉีดกันตัวแรกเลยนะทำให้เป็นอัมพาตนะครับซึ่งอาการอัมพาตนี้
ครับ อืม
เขาเน้นไปด้วยก็คือโรคระบบ ประสาทกิลแลงบาเล่ อันนี้เขาบอกอ้างจาก
ครับ
สำนักข่าวในเยอรมันเลยนะ Deutsche Welle นะ เขารายงานว่าพบชาวเปรูที่รับวัคซีน Sinovac แล้วป่วยเป็นอัมพาตเนื่องจากวัคซีนเข้าไปทำลายระบบภูมิคุ้มกันและนำสู่การป่วยเป็นโรคกลุ่มอาการกิลแลงบาเล่นะครับหรือ GBS นะเป็นโรคภูมิแพ้ตัวเองที่เกิดจากระบบประสาทส่วนปลายนะครับ ก่อให้เกิดอาการแขนขาอ่อนแรงเหน็บชาตามร่างกายและอาจรุนแรงจนถึงเป็นอัมพาตในที่สุดนะมาดู
ครับ
โรคกิลแลงเบอร์เล่อันนี้เขาอ่านดูข่าวอันเนี้ยภาพอันเนี้ย มันวงไว้ชัดเจนเลยนะว่า Sinovac นะโอ้โหเลยคนไทย
อืม
ฉีดกันเยอะนะเลยเอ๊ะ
อืม
เราจะโดนหรือเปล่านะฮะ ซึ่งต้องบอกเลยไออาการเนี้ยชื่ออาจจะไม่คุ้นนะอาการกลุ่มอาการกิลแลงบาเล่หรือ
ครับ
GBS เนี่ย เป็นอาการที่ภูมิคุ้มกันเนี่ยเราไปที่เราได้จากวัคซีนเนี่ยจะไปทำลายระบบประสาทส่วนปลายนะผู้ป่วยระยะเริ่มต้นจะมีการอ่อนเพลียนะและจะมีการเหน็บชาบริเวณปลายแขนขานะครับ การเหน็บชาจะค่อยๆลามไปอวัยวะต่างๆของร่างกายจนนำไปสู่การเป็นอัมพาตในที่สุดนะอันนี้ภาพก็จะเห็นเลยนะว่า แอนติบอดีจะไปนะไป ทำลายเส้นประสาทแล้วเนี่ยที่ในรูปคนนี้ ขานะเท้ากับมือเนี่ยที่เขาเล็งเอาไว้บอกว่ามันจะ เกิดอาการอ่อนล้าหรือมีการชาขึ้นนะครับ เป็นโรคที่พบได้ยากนะไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัด แต่การรักษาอย่างทันท่วงทีช่วยให้ผู้ป่วยหายเป็นปกติได้อันนี้นึกถึงกรณีของจัสตินบีเบอร์นะอันนี้ก็เป็นระบบประสาทที่ใบหน้าคือที่เขาบอกอะถ้าเกิดยิ่งรักษาเร็วโอกาสเปอร์เซ็นต์ที่จะหายเป็นปกติก็ยิ่งเยอะนะแล้วอีกมุมหนึ่งก็คือถ้ารักษาช้านี่ก็
อืมใช่ครับ ครับ
เป็นอันตรายเหมือนกันนะ ซึ่งทาง Fact Checker ของตุรกีครับ ไทยิตนะฮะเขาก็ไปดูว่า มันจริงไหมนะข่าวนี้ก็ไปคบเนี้ยข่าวจากทาง AFP นะครับในสไลด์ถัดไปนะฮะมีข่าวนี้จริงนะครับ แต่ต้องบอกเป็นข่าวเก่านะฮะ ที่วงไว้เนี่ยคืออันล่างคือมันตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2020 นะฮะ
ครับ
ก็ถูกต้องแหละก็ตอนนั้นเขามีการทดลองกันอยู่ยังไม่ได้ใช้จริงนะแต่ที่มันผิดผีผิดตัวกันเลยเนี่ยก็คือตัวยี่ห้อวัคซีนนะครับ เพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับอีกตัวหนึ่งครับซิโนฟาร์มครับ
ครับ
ตอนนี้ใครฉีด Sinovac นี่คือรอดตัวแล้วนะแต่คนที่ฉีดซิโนฟาร์มนี่ต้องมาฟังเลยนะว่า
อ๋อ
เอ๊ะ
ครับ
ฉันจะเป็นฉันหรือเปล่านะเขาบอกว่าในรายงานข่าวเนี่ยเขาบอกว่า
อืม
เหตุการณ์ครั้งนั้นเกิดกับการทดลอง วัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยในประเทศเปรูนะ
ครับ
แล้วมันเกิดกับอาสาสมัครอันนี้เขามีการทดลองกันประมาณ 12,000 คนแล้วมีอาสาสมัครคนหนึ่งเนี่ย เกิดเป็นอัมพาตขึ้นมานะจนการทดลองครั้งนั้นนี่ต้องระงับลงชั่วคราวเลยนะ
ครับ
เพราะอาสาสมัครคนนั้นเนี่ยไม่สามารถเคลื่อนไหวแขนข้างหนึ่งได้นะครับ
ครับ
ซึ่งพอมีการระงับการทดลองเขาก็ไปตรวจสอบ ก่อนมีการยืนยันมาภายหลังว่า อาสาสมัครดังกล่าวเนี่ยเป็นอาการเกิดอาการกิลแลงบาเล่จริงๆนะหลังจากฉีดวัคซีน แต่เขาตรวจสอบ ให้ลึกลงไปแล้วปรากฏว่าอาการดังกล่าวเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับวัคซีนแต่อย่างใดนะครับ ก็เคลียร์นะว่าไม่เกี่ยวนะอาจจะมีโรคประจำตัวอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งการทดลองวัคซีนซิโนฟาร์มเนี่ยจึงกลับมาดำเนินการอีกครั้งหนึ่งหลังจากเคลียร์แล้วนะก่อนที่เปรูจะอนุมัติวัคซีนโควิด -19 ของบริษัทซิโนฟาร์มตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นมาก็คือฉีดตามปกตินะจากคำถามเราพูดถึงไปก็ตัด choice ได้1ตัวแล้วนะตอนนี้ Sinovac ก็ไม่ใช่แล้วนะซิโนฟาร์มถึงจะเป็นข่าวแต่ก็หลังจากพิสูจน์แล้วก็ไม่ใช่นะครับ
ครับ อืม
ซึ่ง ในการสำรวจของ CDC นะครับในสไลด์ถัดไปเนี่ยใช่ป่ะเหรอลองดูนะ สไลด์ถัดไปนะฮะ เขาบอกว่าอาการ GBS หรือกิลแลงบาเล่เนี่ย ในประชากรทั่วไปครับ 100,000 คนจะพบอยู่ประมาณ 1-2 คนนะโดยเฉลี่ยเลยนะครับ ซึ่ง ใน คน ที่รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่นี่ก็มีการตรวจสอบเนี่ย คนที่รับวัคซีนไข้หวัดใหญ่แล้วมีอาการป่วยเป็นโรค GBS เนี่ยก็ 100,000 1 คนต่อ 100,000 คน ไม่ต่างกันนะก็เลยเชื่อได้ว่าการฉีดวัคซีนเนี่ยไม่น่าจะทำให้เกิด มีความเสี่ยงเกิดอาการเป็นโรคกิลแลงบาเล่มากขึ้นนะฮะโดยเฉลี่ยปีนึงเนี่ยทางสหรัฐก็มีคนป่วยด้วยโรคนี้ 3,000 ถึง 6,000 คนก็พอดีฮะเขาประชากรเขา300 ล้านนะถ้าอัตราส่วน 1 ถึง 2 คนต่อ 100,000 ก็ปีละ 3,000 ถึง 6,000 คนก็พอดีเลยค่าเฉลี่ยนะครับ แล้วมาอีกอันหนึ่งของ CDC เขาก็บอกเหมือนกันแล้วถ้าเป็น mRNA ล่ะนะฮะเขาบอกว่าในการทดลองวัคซีนกับ วัคซีน mRNA เนี่ยไม่มีใครนะ ป่วย เป็นโรค GBS เลยนะฮะไม่มีเลยก็ตัดไปอีกช้อยหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เคลียร์แล้วว่าเชื้อตายก็ไม่เพิ่มความเสี่ยงนะฮะ mRNA CDC ก็ยืนยันว่าไม่เพิ่มความเสี่ยงกันเหลืออีกตัวหนึ่งที่เป็นปัญหานะก็คือวัคซีน viral vector กันก็มาสู่ข่าวต่อมาเลยนั่นเองเขาบอกว่าอันนี้กลับไปที่ยูเครนนะฮะเขาบอกว่าวัคซีนจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ย
ครับ
ฉีดแล้วเสี่ยงเกิดเป็นโรคระบบประสาทกิลแลงบาเล่อันนี้มาตรงเต็มๆเลยนะซึ่ง ไปดูสไลด์ถัดไปนะฮะ มันเป็นเฉลยเลยก็คือเป็นคำเตือนครับที่ทาง FDA หรือองค์การอาหารและยาของสหรัฐเนี่ย ส่งไปทางบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันเนี่ยที่ให้ ระบุคำเตือนเอาไว้นะ อันแรกอันบนนี้ก็คือเป็นโรคลิ่มเลือดอุดตันอันนี้เรารู้อยู่แล้ววัคซีน viral vector เนี่ย มันโอกาสจะทำให้คนฉีดวัคซีน มีอาการลิ่มเลือดอุดตันมากกว่าคนปกติอันนี้เขาบอกว่ามันจะพบได้มากขึ้นที่สุดเลยสำหรับผู้หญิงอายุระหว่าง 18 ถึง 49 ปีก็คือ ถ้าบอก ผู้หญิงอายุน้อยถ้าฉีด แอสตราเซเนกาแต่อันนี้กรณีเขาเน้นไปที่จอห์นสันจอห์นสันก็โอกาสจะเกิดลิ่มเลือดอุดตันได้มากกว่ากลุ่มอื่นๆนะฮะ นี่ถ้าเป็น mRNA ผู้ชายอายุน้อย เสี่ยงเป็นโรคหัวใจผู้หญิงฉีด จอห์นสันจอห์นสันก็อายุน้อยมีโอกาสเป็นโรคลิ้นอุดตันแต่ตัวล่างที่คนอาจจะไม่พูดถึงก็คือ นะฮะ โอกาสมันมีความเสี่ยงที่เกิดเป็นโรค เนี่ยกิลแลงบาเล่มากขึ้นด้วยนะฮะหลังจากฉีดวัคซีนไป 42 วันสำหรับวัคซีนจอห์นสันจอห์นสัน อันนี้เขาก็เตือนมานะคือ FDA ประกาศเตือนเลย ซึ่งก็คล้ายๆกับแอสตราเซเนกาเหมือนกันทำให้บางประเทศเนี่ย เขาก็อย่างในยุโรปเขาก็ระงับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกานะครับส่วนในสหรัฐเนี่ยหลังๆเนี่ยเขาก็ ไม่ค่อยสนับสนุนให้ฉีดจอห์นสันจอห์นสันแล้วนอกจาก มันไม่มีทางเรื่องจริงแบบแพ้สารบางอย่างใน mRNA นะกรณีนั้นเท่านั้นถึงจะ สนับสนุนให้มีการฉีด จอห์นสันจอห์นสันเป็นวัคซีน booster นะถ้าเลี่ยงได้ก็ใช้ mRNA เป็น booster ดีกว่าอันนี้เป็นความเสี่ยงที่เขาพูดถึงมานะฮะแต่อย่างไรก็ดีถึงจะมีความเสี่ยงแต่ทางFDA ก็ยืนยันว่าโอกาสที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็ไม่ได้เยอะมากนะ คือถ้ายังไงเนี่ยประโยชน์ของมันก็ยังมากกว่าความเสี่ยงนะครับ ซึ่งถ้าไปดูรายงาน VAERS นะในสไลด์ถัดไปนะ VAERS ของ CDC ก็คือระบบรายงานเหตุการณ์อันไม่พึงประสงค์จากวัคซีนนะ ตัวนี้มันเป็นของ รู้สึกจะเป็น ของปีที่แล้วนะคือตอนที่มีการอ้างเรื่องนี้แล้วก็ไป เอาข้อมูลมาตอนนั้นนะฮะตอนปี 2021 เนี่ย เขา ตอนนั้นนะสหรัฐฉีดวัคซีนจอห์นสันจอห์นสันไป 12.5 ล้านโดสนะครับ พบว่ามีคนที่ป่วยเป็นโรคกิลแลงบาเล่เนี่ย ระบบประสาทส่วนปลายเนี่ย100 คนนะครับ ส่วนใหญ่เป็นผู้ชายอายุมากกว่า 50 ปีนะครับ แล้วใน100 คนนี้มีคนที่อาการหนักต้องเข้าโรงพยาบาล 95 คนและมี1คนเสียชีวิตด้วย แต่ต้องบอกว่า100 คนเนี่ย ที่ ป่วยเนี่ยก็คือจาก125 ล้านโดสซึ่งจอห์นสันจอห์นสันเนี่ยฉีดเข็มเดียวนะฮะก็เทียบได้กับ12 ล้าน คน เลยนะ12 ล้านคนมีคนป่วย100 คนนะครับก็ถือว่า น้อยมากนะฮะก็ถือว่า สัดส่วนนี้ก็ไม่ได้เยอะขนาดที่ว่าต้องกลัวอะไรกันซึ่ง1คนที่เสียชีวิตเนี่ย เขาก็ยืนยันในภายหลังว่าไม่ได้เสียชีวิตจากวัคซีนด้วยนะเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยผู้เสียชีวิตเนี่ยมีอาการหัวใจวายและเส้นเลือดในสมองอุดตันเมื่อช่วง4 ปีก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นสาเหตุทำให้ มีอาการป่วยแล้วจนเสียชีวิตก็ได้นะครับ ซึ่งในสไลด์ถัดไปนะก็จะมีการเปรียบเทียบนะฮะ วัคซีน จอห์นสันจอห์นสันกับ mRNA ว่ามันฉีดแล้วเสี่ยงเป็นโรค GBS เท่ากันเท่าไหร่ครับ บอกหลังจากฉีดไป 21 วันเนี่ย โอกาสที่คนที่ฉีดวัคซีนจอห์นสันจอห์นสันแล้วจะป่วยเป็นโรค GBS เนี่ย มากกว่าคนฉีดวัคซีน mRNA 21 เท่าเลยนะฮะ ฟังดูก็เยอะนะแต่ถ้าเกิดมี42 วันเนี่ยโอกาสที่จะเกิด อาการนี้มากกว่าคนฉีด mRNA ก็ 11 เท่าก็น้อยลงมาหน่อยฟังดูเหมือนเยอะ 21 เท่าแต่อย่างที่บอกนะก็เทียบกับหลักล้านคนเนี่ยมันก็ คน มากกว่ากันหลักสิบหลักร้อยคนเท่านั้นเองนะก็ไม่ได้ถือว่าเยอะมากจนแบบ น่ากลัวอะไรสำหรับคนที่ฉีดมาแล้วนะ แต่อย่างสหรัฐเนี่ยเขามีทางเลือกว่าวัคซีนเขาหลากหลายนะเขาก็โอเคถ้ามันมีความเสี่ยงก็ไปเลือกใช้ตัวที่ความเสี่ยงน้อยดีกว่านะครับ